โฆษกกรมควบคุมโรคออกมาพูดถึงกรณีค้างคาวตายเป็นจำนวนมากในถ้ำน้ำจังหวัดกาญจนบุรีนะคะบอกว่าไม่ได้เป็นการติดเชื้อไวรัสสำคัญตามที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ค่ะแต่ยังคงเตือนประชาชนอย่าไปสัมผัสกับค้างคาวหรือว่าดื่มน้ำที่มาจากถ้ำค่ะ นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีโดยระบุว่าเบื้องต้นจากการสังเกตลักษณะภายนอกของค้างคาวที่ตายนับพันตัวนั้นส่วนใหญ่มีลักษณะผิวเป็นปุยสีขาวอาจจะอยู่ในกลุ่มโรคที่เป็นเชื้อราไม่น่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสสำคัญอย่างโคโรนาเมอร์สหรือซาร์สถึงแม้ว่าโรคเหล่านี้จะมีอยู่ในสัตว์อยู่แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีแนวโน้มจะเป็นสายพันธุ์ที่สามารถติดต่อมาสู่คน
การเฝ้าระวังการป้องกันจากข้อมูลการเฝ้าระวังย้อนหลังเนี่ยไม่พบลักษณะของโรคติดต่อสำคัญที่จะนำมาสู่มนุษย์นะครับหรือโรคติดต่ออุบัติใหม่ที่มีความเสี่ยงมาสู่ ชาวบ้านหรือมาสู่พี่น้องประชาชนอันนี้ก็เป็นข้อที่สบายใจได้นะครับแต่การดำเนินการในการเฝ้าระวังเนี่ยยังทำต่อเนื่องเรามีการเก็บตัวอย่างของซากค้างคาวเนี่ยส่งต่อเครือข่ายห้องปฏิบัติการนะครับที่สถาบันสุขภาพสัตว์และเครือข่ายทางห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจะทราบผล
โฆษกกรมควบคุมโรคกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าแม้ไม่มีแนวโน้มแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสค้างคาวและงดเว้นการใช้น้ำจากแหล่งน้ำที่มาจากถ้ำเพื่อป้องกันไว้ก่อนค่ะ ด้านนางสาวสุภาพรวัชรพฤกษาดีนักวิจัยศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลกไวรัสสัตว์สู่คนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่าในช่วงหลังเกิดเหตุนักวิจัยก็ได้ไปลงพื้นที่นะคะเก็บตัวอย่างค้างคาวที่ยังมีชีวิตเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัส 6 ชนิดซึ่งเป็นต้นกำเนิดของโรคระบาดต่างๆอย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้าโรคอีโบลาโรคเมอร์สซาร์รวมถึงไข้หวัด โดยที่ผ่านมาได้ทำการตรวจสอบไปแล้วบางส่วนซึ่งเบื้องต้นไม่พบเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยขณะที่เชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของซาร์สและเมอร์สอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบค่ะและจะทราบผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันจันทร์นี้